เย้ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการน้องหมอ
น้องหมออะไรอะน้องหมอเฉยๆเหรอ
ใช่เป็นรายการใหม่ฉัน มันยังไม่แมทถูกไหม วันนี้วันนี้วันนี้ฟอนไม่ได้อยู่คนเดียวฟอนมีแขกรับเชิญ
โอเค
เป็นดาวเข็มคนสวยในรุ่นค่ะพอนางได้รับตำแหน่งดาวเข็มปุ๊บปีนั้นงดจัดดาวเข็มสัมพันธ์วันนี้ฟอนอยู่กับลีซินเซีย
โอเค สวัสดีค่ะชื่อวริศราจึงพิชาวนิชค่ะชื่อเล่นชื่อซินตอนนี้เป็นนสพอยู่ที่มขค่ะนักศึกษาแพทย์มขปีที่ห้าค่ะ
แล้ววันนี้จะมาคุยเรื่องอะไรซิน
วันนี้ใช่ไหมเออคนเรื่องอะไรวะลืม อ๋อ
เอางี้เอางี้เราสองคนทุกคนก็รู้กันว่าฟอสเรียนแพทย์มาขอนแก่นแขกรับเชิญวันนี้ก็คือซินก็เรียนแพทย์มาขอนแก่น
ใช่ เพราะว่าเราไม่มีอันอื่นให้หากินเราก็จะมาหากินกับมขของเราแพทย์
วันนี้เราก็ <laughs> ใช่แล้ววันนี้เราก็เลยจะมาอวดคณะของเราอ๋อ
ใช่อะไรคือจุดดีข้อเด่นของคณะแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
อ่ะเราจะเล่าให้มันครบสิบข้อเออเป็นสิบข้อสิบจุดเด่นของคณะแพทย์มขอนแก่นโดยเราจะสลับกันเล่าไม่สลับกันพูดหัวข้อขึ้นมาแล้วก็อธิบายช่วยๆกันอ่ะฮะ
อืมอืม
แล้วหัวข้อนี้คือห้ามซ้ำนะแล้วห้ามตันเราต้องตอบไปเรื่อยๆโอเคไหมโอเคไหม
เราต้องต่อไปเรื่อยๆโอเคโอเค
ใครจะเริ่มก่อนเธอหรือฉัน
เจ้าของช่องก็ได้เอ้ยแต่ว่าฉันเป็นฉันเริ่มก่อนฉันเริ่มก่อนได้ไหมฉันผู้หญิงไงใช่ไม่หรอก
อ่ะเธอเริ่มเลยข้อแรกดีกว่า
ข้อแรกเหรอคณะแพทย์มขเป็นโอ้นึกไม่ออกเลยวะ
อาจารย์ไล่มันออกแบบนี้เธอต้องโดนรีไทร์ชี้
อ๋อ ฉันน่ะรู้สึกว่าคณะเราอ่ะแบบมันคือแบบรักกันแพทย์ขอนแก่นให้เหมือนแม้นแผ่นภูผาเธอนี่คือข้อดีของเรา รักการแพทย์ขอนแก่น
ข้อดีของเราคือเรารักกันถูกไหมเราอยู่กันเป็นแบบเขาคิดว่าคือเราอยู่กันแบบ family อย่างนี้ได้ไหม
คือหมายถึงว่าไอ้รักกันแพทย์ขอนแก่นให้เหมือนแม้นแผ่นภูผามันเป็นท่อนหนึ่งเนาะในในเพลงแพทยศาสตร์ขอนแก่น
อ่า
ต้องบอกก่อนว่าเราอ่ะไม่มีอะไรแบบไม่มี background พื้นหลังใดๆเกี่ยวกับมขหรือขอนแก่นไม่เคยมาไม่มีญาติอยู่ที่นี่ไม่ได้คิดด้วยว่าจะมาเรียนที่ขอนแก่นอะไรเงี้ย
ก็ ก็ง่ายๆถ้าเธอจะไปไหนเธอก็คือนั่งรถไปกรุงเทพแล้วก็ขึ้นเครื่องเลยใช่ไหมเธอไม่มีได้ผ่านขอนแก่น
ใช่เพราะว่ามันเพราะว่ามันใกล้ไงเออเพราะก็โคราชแล้วก็กรุงเทพเลยใช่ไหมเราก็คิดว่าเออเราคงได้ไปเรียนในกรุงเทพอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าอาจจะพลัดจะผลูก็มาขอนแก่นอะไรเงี้ยแล้วพอแบบ
อ่า
first time ที่เราแบบเข้ามาเจอแบบแพทย์คณะแพทย์ขอนแก่นอะคือมันให้ความรู้สึกแบบแบบทำไมพี่มันดูแลกูดีจังวะเราเข้าไปแล้วเราก็รู้สึกเลยไงว่าเออมันมันมีความแบบรักใคร่กลมเกลียวความเป็นพี่น้องอะไรเงี้ยเราไม่รู้สึกว่าเราเป็นคนอื่นอะพอเราได้เข้ามาสัมผัส
อืม
พี่เขาก็ดูแลเราแบบอย่างน้องอะไรเงี้ยอาจารย์เราก็ดูแลเราแบบเหมือนพ่อแม่พี่น้องเหมือนลูกเออเหมือนเราเป็นลูกเขารู้สึกว่าเออมันมันมันอบอุ่นมากมันแบบ
อืม
so family สำหรับเราอะไรเงี้ยอืม
หมายถึงรักใครรักการแพทย์ขอนแก่นดิรักใครเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือว่ารักทุกคน
ดี รักนี่ไงน้องฟอสแกะดำไงเออถ้าไม่มีคณะแพทย์เราก็ไม่ได้เจอเธอป่ะ
โอ้ยเขิน โอ้ยเขินจังเลยเขินจัง ทุกคนใครไม่เคยเห็นอะไรที่ปลอมอีนี่ถามสามสี่ข้อใดปลอมกอรีซินเซียคอรีซินเซียคอรีซินเซียงอถูกทุกข้อ ตาฉันแหละ
ตอนที่สอง
พอคิดว่าข้อดีของแพทย์ขอนแก่นจุดเด่นของข้อที่สองก็คือจุดเด่นของเราคือคณะแพทย์ของเรามีทั้งหมดสามสาขา
โอ้ยนี่เธอแบบทำการบ้านนะนี่เดี๋ยวฉันทำบ้าง
ก็คือแพทย์ขอนแก่นเนี่ยหลายๆคนจะบอกว่าแพทย์เรียนจบมาต้องเป็นหมอใช่ไหมคือคณะแพทย์เนี่ยแต่ของมอขอนแก่นเราคณะแพทย์อ่ะไม่ได้มีแค่เรียนแล้วจบไปเป็นแพทย์เรายังมีสาขาแบบว่าเวชนิทัศน์แล้วก็สาขารังสีเทคนิคเอออย่างอย่างพวกเราเรียนสองคนนี้จะเป็นคณะแพทย์สาขาแพทยศาสตร์ก็คือเรียนจบไปเป็นหมอเรียนหกปีแต่เรายังมีอีกในสาขาการถ้าเป็นเวชเวชนิทัศน์เออก็คือเราจะเรียนสี่ปีเราจะเรียนเป็นแบบว่าเรื่องของการแพทย์ผสมกับศิลปะอ่ะฮะเรียนทำอุปกรณ์สื่อการเรียนรู้ทางการแพทย์เทคโนโลยีต่างๆอะไรเงี้ยอย่างพูดพวกรูปภาพสวยๆเกี่ยวกับเรื่องการเรียนทางแพทย์ทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เนาะรูปกล้ามเนื้อรูปสมองสมองอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 พวก เอ่ออนาโตมีเนาะกายวิภาคต่าง
ใช่แล้ว แล้วยุคนี้เขาก็มีการประยุกต์ไปถึงแบบว่าใส่ไปกับแบบแอปพลิเคชันอยู่กับการแพทย์ก็สามารถทำได้นี่คือปังมากแล้วอีกสาขานึงก็คือรังสีเทคนิคเป็นสาขาน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดแล้วก็จะแบบเรียนเกี่ยวกับพวกรังสีอะไรเงี้ยจบไปเป็นเกี่ยวกับรังสีอือฮึ
ๆอืม อืม อ่า อืม อืม
เนี่ยก็คือแบบว่าเป็นจุดเด่นของเราแล้วเราก็อยู่กันแบบรักใคร่กลมเกลียว
อันอันนี้ก็คือเป็นข้อข้อยืนยันแบบรักการแพทย์ขอนแก่นอีกอันหนึ่งนะไปค่ะ
เธอได้แล้วนะปลาเธอแล้วนะข้อสามให้ตอบภายในสามวิสามสองหนึ่ง
ถ้าเป็นเรื่องนี้ก็คือเรื่องกิจกรรมเพราะมันเป็นหน้าที่ของดิฉันเองในปีนี้นะคะ
ก็คือแพทย์ขอนแก่นเป็นที่เรื่องลือด้านกิจกรรม
ก็ คืออ่ะเราก็ไม่เคยแบบหมายถึงว่ามันก็ไม่มีเวทีในการประกวดกันจริงจังหรอกเนาะว่า
อืม กิจกรรมใครเด่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ว่าแบบเออใครทำเออใครทำกิจกรรมอะไรจริงใครมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างของเราอย่างเงี้ยแพทย์ขอนแก่นไม่ได้ไม่ได้สอนแค่ให้เราเรียนเก่งอะแต่แบบมันมีกิจกรรมดีๆให้เราได้ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองให้เราได้เป็นแพทย์ที่ครบเครื่องแล้วก็ครบถ้วนมากขึ้นกิจกรรมมันสร้างคนอะงานมันสร้างคนอะเพราะว่ามันทำให้เราแบบรู้จักบริหารจัดการแล้วก็ทำงานร่วมกับผู้อื่นอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นทักษะที่สำคัญมากในการเป็นแพทย์หรือว่าไม่ว่าจะทำหน้าหน้าที่อะไรก็ตามแหละในในปัจจุบันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออทางคณะเขาเองอ่ะเขาก็เห็นความสำคัญแล้วก็
อืม
support เรื่องของการทำกิจกรรมนอกหลักสูตรอ่ะค่อนข้างดีกิจกรรมหลายด้านมากไม่ใช่แค่ด้านวิชาการอะไรเงี้ยสันทนาการตลกโปกฮามีสาระบ้างเออก็มี
ใช่สันทนาการจะมี first date ของแพทย์ทั่วประเทศถูกไหมมขอนแก่นเองก็จะชอบได้เป็นเจ้าภาพในการแบบเป็นสันทนาการ
ใช่ ถูกต้อง
ไปโชว์ความกระเทยให้ให้ชาวโลกได้รับรู้
ขึ้นรูปสิปิ้ง
ไม่เอาได้ไหมไม่ขายตัวเองได้ไหมปิ๊ง
อ่ะปารามาขึ้นปิ้งโอเค
ความผีบ้าเนาะ
เออแล้วก็แบบเออความกูกากของเราไป
เวลาเราไปแข่งกีฬาอย่างเงี้ยเราจะขนกันไปเกือบครึ่งมอขอนแก่นจะขนกันขึ้นรถไปเกือบครึ่งมอภาคอยู่อีกฟากหนึ่งของประเทศเราอยู่อีกฟากหนึ่งเราก็จะนั่งรถขึ้นไปเรานั่งรถไปเชียงใหม่อ่ะสิบกว่าชั่วโมงเราก็ไปมาแล้ว
แมน มีกิจกรรมภายในอีกมากมายนะคะที่แบบเรายังอาจจะไม่ได้กล่าวถึง
จริงต้องมาดูค่ายอย่างเงี้ยโอ้โหออกชุมชนอะไรคือสุดฤทธิ์
ใช่ไปสุดไปสุดไปสุด
ต้องมาเรียนดู อ่ะต่อมาตาเราแหละข้อที่สี่อีกข้อหนึ่งที่คิดว่าดีก็คือคณะแพทย์ขอนแก่นก็คือ top five ด้านวิชาการ
นั่นไงมันทำการบ้านมาทุกคน
เออ เรามีคำขวัญประจำโรงเรียนใช่ไหมคำขวัญประจำคณะงงก็พูดไม่ถูก
อ่ะ โรงเรียนแพทย์ระดับโลกที่มีคุณค่าต่อสังคมไทยและมวลมนุษยชาติค่ะตบมือ อันนี้มันเป็นวิสัยทัศน์มันก็อาจจะเปลี่ยนไปได้ตามแบบ
อ๋อ
ผู้บริหารต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้จะเป็นช่วงที่เรา
ไม่ใช่ตามนักศึกความรู้นักศึกษาใช่ไหม
<laughs> ไม่ก็ระดับโลกคณะเราก็มีไงแต่ว่าอาจจะแบบเราอาจจะไม่ใช่แบบกลุ่มตัวอย่างกลุ่มนั้น
จริงๆพูดถึงก็คืออย่างใน top five ประเทศเราก็ถือว่าเป็นที่ที่เราติด top five เรื่องของด้านการเรียนการสอนนั้นวิชาทางการแพทย์การไปแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยกิจกรรมทางด้านวิชาการก็คือเยอะแล้วก็ผลสำเร็จของการศิษย์เก่าที่แบบว่าได้เป็นแบบตัวแทนของประเทศต่างๆหรือว่าในกิจกรรมต่างๆหรือในแบบหน้าที่ต่างๆของทางการแพทย์เนี่ยก็คือเยอะมาก
คณะแพทย์ขอนแก่นเนี่ยไม่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้เจออาจารย์ที่เก่งเพราะอาจารย์ทุกท่านเก่ง
รุ่นพี่พี่เดนที่สอนเราก็เก่ง
พอ ด้านวิชาการเนี่ยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เลยเพราะว่าแบบอาจารย์ทุกท่านบุคลากรทุกท่านเนี่ยทำงานเต็มที่อยู่ตลอดน้องได้ก้าวขาเข้ามาในคณะแพทย์เนี่ย ขอแค่ความพยายามอ่ะน้องจะแบบ
ก้าวกลับ
ไม่หายไปไหน
ไม่ใช่
เออน้องจะได้อยู่คณะแพทย์จนแบบจากปีหนึ่งถึงปีหกอะไรเงี้ยถ้าถ้าสมมติเรามีปัญหาเรื่องงานการเรียนหรืออะไรเงี้ยเขาเขาไม่ปล่อยให้เราเดียวดายอ่ะ
ฉันจบแล้วกับข้อสี่อ่าข้อห้าต้องมาแล้วนะ
จัดเต็ม ว่าเหรอ ความเป็นอีสานไหม ไทยบ้านมอขอ
อ๋อมี ความเป็นคันทรี
แมนจ้าเอออันนี้เราหมายถึงว่ามออื่นที่อยู่ในภาคอีสานก็อาจจะมีเหมือนกันนะแต่ว่าเราพูดของในแง่ของเรามอขอเนาะ
นี่เรามาอวดมอตัวเองมาอวดคณะตัวเอง
คือเราอยู่โคราชแต่โคราชมันไม่ใช่อีสานนะ
อ๋อมันเหมือนก็มันจะเข้าเมืองอยู่แล้วจะเป็นปริมณฑลอยู่แล้วถูกปะ
มันมันไม่ใช่มัน มันก็เป็น มันก็เป็น มันเป็นมันเป็นมันเป็นโคราชอะคือเพราะฉะนั้นเราก็จะ เราจะไม่ได้แบบสัมผัสอะไรเกี่ยวกับความอีสานมากนัก
อ่า
สำเนียงก็ไม่เหมือนอาหารการกินก็ไม่เหมือนอะไรเงี้ยเราก็แบบมาถึงปุ๊บเราก็แบบเอองงดินแดงแล้วเราก็ปึ้งมาแบบมันมันมีความแบบ ไม่รู้อะแบบ สังคมมันน่ารักมากอะคือจริงๆเราอะเราเรารู้สึกว่าเราอะชอบวัฒนธรรมอีสานมากมันเป็นวัฒนธรรมที่แบบน่ารักคนก็น่ารักคนไข้ก็น่ารักอะไรเงี้ยยิ่งเวลาอาจารย์คุยกับคนไข้ก็จะยิ่งแบบน่ารักที
เหมือนกันเลยฉันก็คือเป็นลูกครึ่งที่มาจากแบบอเมริกา
สนุก อ๋อ yeah
ก็คือแบบตอนที่มาที่นี่ครั้งแรก
yeah บ้านอยู่ไหนนะบรรจุง
โอเค โอเคโอเคคือฟอสจริงๆอ่ะเป็นคนอุดรธานีก็คือจังจังหวัดที่ติดกับขอนแก่น
อ่ะ ไทยบ้านไทยบ้านที่แท้จริง
เราเป็นคนอุดรก็คือจังหวัดอุดรเนี่ยมันติดกับขอนแก่นซึ่งเหมือนกับว่าเป็นชายแดนที่อยู่ระหว่างกัน
อืม
เป็น country อีสานอ่ะฉันอาจจะไม่ค่อยได้ตื่นเต้นเพราะพื้นเพ ก็อาจจะมีความเป็นอีสานอยู่แล้วแต่มัน
มันเป็นเธอไง
ต่างจากมัธยมที่ฉันอยู่เพราะว่ามันพอเราเข้ามาเนี่ยมันจุดเนี้ยเขามีความสนุกสุด สนุกจริงความ country ของมขความโจ๊กความแบบแกจะมีมอไหนที่มีวงหมอลำในงานรับรับปริญญาประมาณแบบสิบกว่าวงน่ะคือมันจะมีถนนเส้นหนึ่งกับทุกคนประมาณว่าแบบคณะวิทย์วะอย่างเงี้ยกี่สาขาคณะเกษตรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีวงหมอลำตุ้ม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 อ่ะแกคือแบบมันขนาดนั้นเลยอ่ะมันคือความม่วน
แล้วก็คือทุกคนก็จะแบบฟังฟังหมอลำได้แบบฉันก็ต้องฟังได้ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
ใช่ เพลงประจำชาติขอนแก่นคือมขคือดอกทุ่มลุยลาย ตึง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 
แม่จ้า
ลองยาวไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ที่ห้านะฉันว่า ราคาถูก
อะไรราคาถูกฉันว่าฉันแพงอยู่ฉันเป็นคนไทย
ไม่ใช่นักศึกษาไม่ใช่แบบคุณภาพเราหมายถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายเออ
<laughs> อู้จริงเรื่องเนี้ยยืนหนึ่งเลย
ถูกมากค่าเทอมก็คือจริงๆก็ประมาณเทอมละหมื่นแปดแต่ทุกบางคนอาจจะเยอะกว่าบางมอหรือบางวิชาบางสาขาบางคณะแต่ว่าถ้ามาเทียบดูกับสิ่งที่เราได้ใช้อ่ะอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เราได้เรียนสิ่งต่างๆที่เราได้เรียนเนี้ยหมื่นแปดถือว่าถูกมากนะจริงๆค่าหออ่ะคิดดูทุกคนนี่ราคาถูกถึงคนละสี่พันคนละสี่พันก็อยู่หอได้ปีหนึ่ง
สี่พัน สี่พันค่ะสี่พัน ฉันอะงงมากตอนที่เข้ามาปีหนึ่งอะแล้วแบบก็ไปกับแม่อย่างเงี้ยไปแบบสวัสดีค่ะจะเข้าหอใช่ไหมเดินเดินเออก็เดินเข้าไปก็แบบเออมันก็เก่าๆอะเนาะแต่ว่าตอนเนี้ย
อ่า อ่า ไปดูหอใช่ไหม
renovate แล้วนะ renovate ใหม่แล้วนะทุกคนคือเข้าไปอะคือปีมันสี่พันไง เธอเธอเข้าใจไห่มปีสี่พันเราก็รู้สึกแบบเออมันก็โอเคอะมั้ง
ใช
เออแล้วก็เดินเข้าไปแบบตอกแตกตอกแตกไปหาแบบพี่ที่ดูแลหออะไรเงี้ยสวัสดีค่ะคุณพี่เออแล้วค่าน้ำค่าไฟยังไงอะคะอ๋อไม่มีค่ะกูแบบ อะไรนะคะคุณพี่
คุณพระ
ขออีกทีนะคะ
แล้วตอนที่ฉันน่ะเข้ามาอยู่หอในตอนปีสี่ฉันแบบกูไปอยู่หอนอกทำไมตั้งสามปีแรกวะ ทำไมฉันไม่อยู่หอใน
จริงเธอมันแบบมันถูกอ่ะฉันก็ไม่รู้จะพูดคำไหน
พี่รปภก็มี มีคนดูแลหมดเลยแล้วก็คือถูกจริงอาหารการกินอย่างเงี้ยเราอ่ะสามารถอยู่ในมอไม่ต้องออกไปไหนแล้วก็อยู่ได้เป็นปีเลยอ่ะ
ใช่ของไม่เคยหายนะ ฉันไม่เคยต้องไปเดินเซ็นทรัล
เพราะมันครบ เพราะมันไกล
ถ้าไปเซ็นอ่ะคืออยากไป
เพราะมันไกล
ช้อปปิ้งเราก็จะมีตลาดนึกออกไหมที่แบบไปซื้อเสื้อผ้าได้
ใช่เรามีตลาดของมอ
ถู เออแล้วเราก็มีแบบมีทุกอย่างอ่ะแล้วในมอมันมี facility สวนเพื่อวิ่งออกกำลังกายอะไรเงี้ยเออหรือว่าแบบ
ใช่แล้วมีรถรถบัสที่แบบโอ้โหมีแอร์มีแอร์ที่หนาวมากคุณว่าก็อยู่แบบขั้วโลกเหนือ
ใช่ เธอเธอมันดีจริงๆ
แล้วก็มี Wi-Fi ด้วย
มันดีเน็ตเร็วถูกต้อง
เร็วมากในรถมี Wi-Fi ทุกคนจะเอาอะไรอีก นั่งรถไปแล้วนั่งแบบทำงานไปได้เลยอ่ะ
แล้วก็ฟรี ขึ้นฟรี ข้อเจ็ด อันนี้ต้องจริงๆต้องให้คนอื่นพูดแต่เรามีรางวัลการันตีนสพมขหน้าตาดีจ้า
อ่า
อ่ะ insert ภาพ insert ภาพเข้าไปเขาจะได้ไม่เห็นหน้าฉัน
ก็คือเราสองคนปิ๊ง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 ต้องอะไรของเรา
อ๋อ
หัวเห็นอย่างยิง
ก็รู้แล้วเนอะ
เตรียมจะพูดแล้วเธอแย่งฉัน
ฉันรู้
หน้าตาดียังไงเล่า
จริงๆอ่ะกิจกิตติศัพท์เนี่ยเราได้ยินมาตั้งแต่ก่อนเราเข้าแล้วนะคือพอเราสอบติดปุ๊บอะ
เออ
เพื่อนก็จะแบบมาแสดงความยินดีใช่ไหมสิ่งหนึ่งอะที่มันพูดอะก็คือแบบซีนมขแบบรุ่นพี่แบบดีมาก
ฉันรู้ไหมเพื่อนพูดว่าอะไรไปขอถ่ายรูปกับพี่ฤทธิ์หน่อยนะ
ไอ้คือสมัยเราอะจะต้องเป็นพี่ฤทธิ์เลย
พี่ฤทธิ์คือเป็นพี่ปีหกเราคือปีหนึ่งใช่ไหมตอนนั้น
หมอพี่หมอฤทธิ์ ใช่ ซึ่งฉันอะก็เคยเจอพี่ฤทธิ์นะไปเจอพี่ฤทธิ์อยู่แบบในสมูแล้วฉันก็ต้องทำตัวแบบเป็นชาวบ้านหนึ่งอะเธอทำเป็นไม่สนใจแล้วก็เดินเดินเงี้ยแต่แบบตายอยู่เงี้ย
อ่า ที่จริงคือใจสั่นแล้วนะ palpitation
พี่ เออพี่แบบพี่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 ฤทธิ์ว่ะอะไรเงี้ยเออ
คิดคาเดียเหรอ อ่าไม่ก็คือเรามีรางวัลการันตีถูกปะ
เป็นค่ะ
ฟอนเองก็คือแบบทำกิจกรรมตรงนี้เหมือนกันก็คือแบบส่งดาวเดือนด้วยอะไรอย่างนี้ก็เป็นทีมงานคือเรารู้สึกว่าผลงานเราดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะอย่างเดือนมหาลัยเราก็ได้แบบปีเป็นปีอ่ะช่วงเนี้ยเราได้เดือนเข็มสองปีติดกันเข็มคืออะไรทุกคนก็คือแบบว่าเอาทุกมอมาแข่งกันเอานักศึกษาปีหนึ่งมาแข่งกันแล้วก็ได้แบบว่าเดือนเข็มสองปีติดกันแล้วก็ปีปีล่าสุดอะได้ทั้งเดือนเข็มทั้งดาวเข็มร่วมกันอะไรเงี้ยรางวัลการันตีคือเยอะมากว่าแบบหน้าตาดีเออบุคลิกดีเดินดีพูดดีความสามารถดี
อืม อืม บุคลิกดีเออก็คือก็คือเขาก็งงว่าอย่างอย่างฉันก็ได้เป็นดาวเข็ม
เอาจริงๆมาตรฐานทุกคนก็จะเห็นแต่ต้นคลิปหรอข้อนี้ว่าพวกเราสองคน หน้าตาดี อ่ะ
คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะได้นะคะ
เราไปต่อกัน คอมเมนต์ด่า ต่อข้อแปดหรอปะ ข้อดีของแพทย์ขอนแก่นคือกระเทย
ก็จะเยอะเยอะกว่าต้นไม้
มข
จริง
มีกระเทยเยอะกว่าต้นไม้คณะแพทย์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในนั้นด้วย
แอล จี บี ที คือมีบทบาทอย่างมาก
ซึ่งเราก็สามารถแสดงความเป็นตัวตนออกมาได้แต่ก็อยู่ในความที่มีความเหมาะสมสามารถอยู่ไปได้แล้วก็รักษากฎระเบียบไปได้ก็คือก็คือต้องให้ควบคู่กันอะไรอย่างนี้เนาะตามความเหมาะสมเราเดินทาง่มาถึงข้อที่เก้าแล้ว
ใช เขาเรียกว่าอะไรนะสิ่ง support ด้านการเรียนของคณะแพทย์ให้นักศึกษาได้เรียนได้ใช้อะไรแน่นมาก ฐานข้อมูลทุกอย่างเนาะ up to date คือมันเป็นเหมือนแบบเว็บที่เราสามารถ search ข้อมูล ทุกอย่างได้อะไรเงี้ยค่ะเกี่ยวกับการแพทย์อะไรเงี้ยเขาก็จะให้เราแบบได้มีโอกาสใช้ซึ่งมันยังมีอีกหลายอย่างมากเลยนะไปดูข้อฐานข้อมูลภาพถ่ายหรือว่า pathology หรืออะไรเงี้ยเยอะอะที่เขาแบบ
อืม
provide ให้เราให้เราได้มีโอกาสได้เข้าไปใช้แล้วก็เข้าถึงข้อมูลเลย
ซึ่งบางอย่างมันต้องเสียเงินถูกไหมแต่ว่า
เออ ใช
คณะแบบสามารถทำให้เราได้ก็คือออกให้อ่ะ
่ คณะเราก็ก็เสียเงินให้เราถูกต้องคือถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้มีเงินในการที่จะแบบไปซื้อหนังสือมาอ่านเองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะใช้
อืม
facility เหล่านี้แบบทดแทนได้เออคือถ้ากลับไปที่คณะเนี่ยเขาก็จะมีคอมพิวเตอร์ให้มีทุกอย่างให้หมดเพราะฉะนั้นนะก็คือไม่แบบไม่ต้องกลัวเลยห้องเลคเชอร์ก็คือแบบนั่งจัดเต็มไปจ้ะทุกคนอะไรเงี้ย ห้องแลบห้องเลิบอะไรก็มี
เธอนั่งใช่ไหมฉันนอน
ก็นอนบ้าน <laughs> อุ้ยขอโทษนะอาจารย์
<laughs>
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ช่วยลดความเขาเรียกว่าความเหลื่อมล้ำลงไปได้บ้างอะไร
ข้อสุดท้าย ปกติมันควรจะเป็นอันที่มันสวยๆใช่ไหมคิดไม่ออก ข้อสิบพอพูดได้ว่าแพทย์ขอนแก่นมีทุนให้กับทุกคน
มันมีทุนเยอะมาก
ก็คือก็คือแบบว่าใครที่มีปัญหาด้านการเงินแต่เขาต้องมีการพิจารณาก่อนนะว่ามีปัญหาจริงๆอ่ะทางคณะจะสามารถหาเงินให้ให้แบบว่าหาทุนให้เราได้เรียนได้ตลอดให้เราแบบไปได้รอดรอดฝั่งอะไรอย่างเงี้ยคือช่วยเหลือเต็มที่จริงๆอ่ะสำหรับเรื่องของทุนตรงเนี้ย
อืม ใช่ สมมุติว่าเราติดใช่ไหมติดติดติดคณะแพทย์แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่มีเงินพอที่จะเรียนหรอกหยุด
อืม หยุดคิดอย่างนั้น
มาคณะก่อน มาคณะก่อน อยากแบบอยากให้ทุกคนแบบหยุดคิดว่าไม่มีเงินแล้วแบบเรียนแพทย์ไม่ได้อะไรเงี้ยเออไม่ใช่กับคณะแพทย์มขอะไรเงี้ยอย่างที่เราพูดไปว่าแบบค่าใช้จ่ายสังคมเราก็ไม่ได้แพงนะ
ใช่คือถูกมากข้าวแบบสามสิบ
เออ
สามสิบห้าสี่สิบอะไรเงี้ยก็อยู่ได้แล้วนะ
คอมพิวเตอร์ก็มีให้ที่หอพักแพทย์อะไรเอ่ยก็มีให้หมดให้คุณได้เรียนได้ถ้าคุณแบบถ้าคุณอยากมาเรียนอ่ะเอาให้มาก่อนมาให้เหยียบคณะก่อนมันแบบมันมีโอกาสให้คุณได้เรียนแน่นอนเออ
อืม จริงแล้วทุนอ่ะไม่ได้มีแบบแค่แบบทุนบางเปอร์เซ็นต์นะมีทั้งทุนเต็มเปอร์เซ็นต์บางเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยทุนที่ต้องมีแบบ
อืม
ผลงานด้านเกรดผูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมกับทุนที่ไม่ต้องมีก็ได้อะไรเงี้ยมีหลากหลายมากอุตส่าห์สอบเข้ามาได้แล้วคือสู้ตายมาขนาดนี้แล้วอ่ะก็จะสามารถ
ใช่ เออมาเถอะมาก่อน
อาจารย์ดีอ่ะเอาจริง
มาก่อน
ช่วยหาให้อ่ะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่แบบว่ามอบทุนให้กับนักศึกษาทุกคนเราแบบซาบซึ้งจริงๆครับเย้
เออ
โอ้ยก็จบไปแล้วเนาะสำหรับว่าสิบข้อที่แบบเป็นข้อดีและข้อเด่นกับแพทย์ขอนแก่น
ใช่
ซึ่งพอกับซินก็ได้ลองเล่าไปต่างๆนานาหลากหลาย
เย่
จริงๆทุกอย่างที่เราเล่ามาคือข้อเท็จจริง
ไม่ได้ตั้งใจจะเปรียบเทียบกับกับมอไหนอะไรเงี้ยเออแค่บอกว่าเออมอเรามีอะไร
โอเควันนี้ไปก่อนดีกว่าแต่คลิปมันแบบมันจะหนึ่งชั่วโมงเอาเป็นว่าก่อนไปเดี๋ยวให้เปิดวาร์ปพี่ซินก่อนดีกว่าเออว่าแบบว่า เผื่อใครอยากจะติดตามใครอยากจะไปดูว่าซินเป็นไหนนะจ๊ะฝาก ไอ จี กับ Facebook หน่อย
ไอ จี ก็เป็นเอ่อ Leecincia นะคะ L E E C I N C I A ชื่อในวงการตั้งเองไม่มีใครตั้งให้นะคะ แล้วก็ แล้วก็ Facebook ก็รีซินเซียเหมือนกันนะก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกสาระไปเรื่อยๆเจอ
แล้ว Messenger ล่ะ
ทักมา
Facebook Ig ไม่มีอะไร Messenger
ได้ทักมาค่ะเราเล่นเราเล่น
ฉันปวดหัวฉันปวดหัวฉันปวดหัว
อ๋อ
เอาวันนี้เราไปเถอะฉันง่วงนอนแล้วเราสองคนลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับรายการน้องหมอวันนี้ขอลาไปก่อน
ได้
บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ย